เดี๋ยว แมวเกมนี้นี่คือ อุ้ยน่ารักจังเลย <laughs> น้องปุย แง้วแต่ขนดูแบบไม่เรียบนะเนี่ย อ๋อเอ้ย เอ้ยเอา preset นี้ก็ได้โอ้โหกูมาถอดจาก preset นี่แหละน่าจะต้องเปลี่ยน preset ไว้ก่อนนะครับตอนนี้ โอเค อุ้ยถ้าเป็นวัยทำงานก็คือจะมีริ้วรอยหน่อยอย่างนั้นแหละเอาเป็นยังเดียวนะเป็นนักศึกษาเราเป็นนักศึกษาโอ้โหเดี๋ยวนะ หัวมันโล่งไปขอดูนี้ก่อนแล้วกันนะโหนกแก้ม เราจะเป็นคนหน้าเหลี่ยมไหมหน้าเหลี่ยมนิดนึงนะครับผมเราจะมีแก้มนิดนึงนะเพื่อดู อิ่มอวบอวบอิ่มนะครับผมไปด้วยแก้มที่เรากินไขมันหมูเข้าไปนะครับผมตอนนี้สามารถ ปรับคางเราจะปรับลงมาหน่อยนะเพื่อให้รับกับแก้มที่อวบขึ้นนิดนึงยืดคางมาครับผมแล้วก็ปรับปากลงมานี่เอาว่ะกลายเป็นคนหน้ายาวไปแล้ว มีอะไรอีกนี่โหนกแก้มชั้นใต้ตานะครับผม ขึ้นมาหน่อยเย้ แล้วก็ผมอยากปรับขนาดลูกตามากเลยว่ะแล้วนึงนะ หัวคิ้วอ๋ออันนี้คือจะเป็นคนยังไงนะครับผมเป็นเลิกคิ้วขึ้นสุดหรือว่าขมวดคิ้วลงสุดนั่นเองเอาเป็นกลางๆแล้วกันนะ แล้วก็ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ what อ๋อนี่คือปรับทั้งหน้าเลยเหรอ <laughs> โอ้ย แย่ละให้กูแต่งตัว เยอะขนาดนี้ หน้าแม่งออกมาแปลกแน่เลยว่ะยืดลงหน่อยครับผมคนเรากินเยอะมีเหนียงครับโอเค ประมาณนี้หรือเปล่าวะทำไมหน้ามันดูแบบ เฮ้ยมันขาดอะไรไปนะ skin เอาเป็นแบบเดิมแหละเนาะมันมีปรับสี skin ได้ เราเอาสีขาวๆหน่อยนี่ ไม่ค่อยตากแดดนะครับผมทำงานในร่มeyes จะเปลี่ยน eyes เป็น ทำไมผมแต่งตัวผู้ชายออกมาเหมือนตัวผู้หญิงวะ <laughs> หรือว่าเขายังไม่มี ไม่มี ยังไม่มีผมเหรอ อุ้ยไม่มีผม ไม่มีผมแล้วคุณจะอยู่ยังไงครับ กูพูดอะไรของกูเนี่ยโอเค นี่มีปรับ คิ้วได้นะครับว่าเฮ้ยคิ้วนี้เลยคิ้วนี้นี่เหมือนผมเลยนะครับผม แหว่งไว้ข้างหนึ่ง <laughs> ไม่รู้ว่าตอนกันคิ้วหรืออะไรโอ้โห เอาแบบนี้ไม่ค่อยมีขนตาน่าจะดี แต่งยังไงก็เหมือนผู้หญิงเดี๋ยวนะ กูเปลี่ยนเพศถูกปะเนี่ย แล้วก็โอ้มีปัดหน้า <laughs> ไม่เอาเดี๋ยวอย่าทำให้มันกลายเป็นผู้หญิงมากกว่านี้เลยนะครับขอร้องล่ะ โอเคเรามาส่วนที่สำคัญนะครับก็คือ ทรงผมนั่นเองนะครับผมไหนดูผมสั้นของเขาซิว่ามีทรงอะไรบ้างนะฮะ โอ้ มันเหมือนผู้หญิงจังวะ โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ยปรับหนวดขึ้นมา โดยรวมก็ยังคล้ายๆผู้หญิงอยู่แต่ว่าผมว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะ อ่ะ มันมีขนาดของดวงตาอะไรไหม นี่ขึ้นมาหน่อยเยี่ยม สุดยอด สีอื่นเถอะเอาเป็นสีเขียวๆแล้วกัน บ้านเราตาสีเขียวนะครับผมเยี่ยมแล้วก็เราจะเปลี่ยน ทรงผมเนี่ยเป็นสีเขียวด้วยเลย ใช่ไหม เราต้องคุมโทนนะครับทุกคน เฮ้ย อุบะเดี๋ยว สายเขียว อุ้ยเป็นเขียวแบบ ทำไมภาพมันแตกวะ เนี่ย เขียวประมาณนี้แล้วกันนะครับเชี่ย เฮ้ยผู้ชายสายเขียวฮ่าฮ่าขอเปลี่ยนสีตาให้มันเข้มขึ้นกว่านี้นิดนึงนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เป็นไง โอ้โห ปากยังซีดเลยเดี๋ยว พี่ทาลิปให้นะเดี๋ยวปากแตกโอเคไหม โอ้โหโอ้สามารถที่จะเปลี่ยน <laughs> แล้วก็เสื้อผ้านะจริงๆชุดนี้ก็ไม่ได้แย่เลยนะเนี่ยพอดูข้างในนะครับข้างในเนี่ยเป็นชุดสีขาวเนี่ยก็จะดีหรือสีดำดีไหม โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวใส่สูททับในไม่น่าดี <laughs> เอวลอยด้วยบ้าเหรอจะบ้าเหรอนี่สีน้ำเงินดีกว่า อุ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องสุดยอด แม่ อันนี้คือเรื่องของเสื้อผ้านะครับก็คือปรับได้เยอะเลยปรับได้ยัน ถุงเท้ารองเท้าเลยนะเนี่ย โอ้ยไหนขอดูก่อนว่ารองเท้าเนี่ยอันนี้เป็นอะไร รองเท้าสีขาวนะครับ เราชิวๆ หุ้ยรองเท้าสีแดง <laughs> ไม่น่าดีเอานี้ดีกว่านี่ บ้า โอ้โหโคตรเท่ เสื้อน้ำเงินรองเท้าก็ต้องสีน้ำเงินด้วยนะครับ มึง <laughs> ปรับได้ยังกางเกงในเลยเหรอเอานี้แล้วกัน <laughs> เลือกได้ก็เลือกให้ accessory อ้าวใส่หมวกก็ล่ะ เราใส่หมวกกันก็ล่ะเอานี้แล้วกันนี่โอ้โหสโตชิเพื่อที่ทำให้เขาไม่หวานนะครับผมจะใส่เกลืออะไรอ่ะผมจะใส่ตั้งหูให้เขา <laughs> อันนี้ดีอีบ้าเอาผีเสื้อมาใส่ไม่หวานยังไงล่ะเนาะ เอ้ยเอาแบบนี้ดีกว่าสีดำอ่ะได้ไหมสีดำได้ไหม อุ้ยเท่ว่ะอันนี้ เอานี้แล้วกันนะ โอเคอันนี้ก็คือเล็บนะเราอุ้ยเราสามารถทำเล็บได้ด้วยเหรอ โอ้ยอะไรมันจะเยอะป่านนั้น โอ้โหกูอยู่เป็นชั่วโมงแน่เลย <laughs> ถ้าแต่งในเกมเต็มนี่คือผมแบบว่าไม่ต้องไปไหนแล้วนะเดิมทีนี่ผมก็เป็นคนที่ สร้างตัวละครนานอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกผมไม่ถูกใจสักทีอ่ะ สุดยอดนี่แหละสิ่งที่เราใฝ่ฝัน ฮ่าฮ่าแล้วก็ มีกำไลข้อมือด้วยเหรอแต่ผมใส่เสื้อแขนยาวอ่ะสิครับผมขอแหวนด้วยว่าผมอยากให้เขาใส่โอ้โห มันเลือกนิ้วได้ไหมอ่ะผมอยากรู้อ่ะ เท่าที่ดูมันเลือกได้แค่สีนะ เอาเป็นสีดำแล้วกันหรือสีเขียวดีวะสีดำเลยเนาะเดี๋ยวมันจะคุมเกินไปนะครับอะไรที่คุมเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ถ่ายรูปไปไหนมาล่ะ โกด แล้วมีอะไรบ้างนะ โอ้การปรับมุมกล้อง แบบรวดเร็ว ทันใจ เชี่ยอะไรวะเนี่ย คลิกซ้ายแล้วก็ move camera นะ position ได้แล้วก็ zoom in zoom out ด้วยเมาส์ได้เหมือนกันนะผมว่า zoom ด้วยเมาส์น่าจะดีกว่า นะผม เราเงยหน้าได้ไหมอ่ะมี pose เย้ อันนี้คือ stand เลยอันนี้คือ standing what เองเปลี่ยนเท้าเหรอ หรือไง <laughs> คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่คือเป็นแอนิเมชันได้ด้วย <laughs> Camera filter ให้ cartoon ดำ โอ้โห อะไรครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเป็น